อยากเป็นสาวคับดีต้องกินยาคุมจริงหรือไม่โอเค จริงๆแล้วคำนิยามของคับเองผมก็อาจจะแบบไม่คุ้นชินเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้มีน้องกระซิบมาว่าA นี่คือแบบเล็กๆนะ D นี่คือบิ๊กบึ้มเลย ซึ่งหนุ่มๆก็ชอบแบบไซส์ D ซะด้วย เพราะฉะนั้นไปกินยาคุมหน่อยเพิ่ม up size ได้ไหม จริงๆต้องบอกแบบนี้ครับว่าในยาคุมมันมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ส่งผลต่อการทำให้เต้านมเต่งตึง รู้สึกว่าผู้หญิงก็จะรู้สึกอวบอึมนะครับขึ้นมาได้มากขึ้น แต่มันก็คงไม่ได้เพิ่มขนาดจาก 200 ซีซีเป็น 500 ซีซีเหมือนการผ่าตัดศัลยกรรมเสริมหน้าอก เพราะฉะนั้นการจะอยากได้เป็นคัพดีเนี่ยจริงๆคุณแม่ต้องให้มาตั้งแต่กำเนิดเนาะการที่จะมาหวังว่าจะได้จากยาคุมอาจจะน้อยหน่อย แต่ในกลุ่มของสาวประเภท2เนาะหรือว่ากลุ่มของผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิง การกินพวกตัวยาคุมต่างๆฮอร์โมนเอสโตรเจนจะช่วยทำให้เต้านมเขาจากที่ไม่มีเลยมันเริ่มเป็นเต้านมมามากขึ้น เพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงในลักษณะนั้น แต่จะให้เปลี่ยนจากย้ายจากคัพ B เป็นคัพ D อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นอันนั้นอาจจะต้องปรึกษานู่นเลยครับคุณหมอศัลยกรรม อาจจะช่วยทำให้ได้ไวขึ้นและลดความเสี่ยงต่อการกินยาคุมแล้วเกิดปัญหาตามมาได้มากขึ้นด้วยเนาะ